สบายดี สวัสดีมาเจอกับสอง Ling สาวลาว โอ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิปดนแต่ห่างหายกันไปดน มาเปิดคลิปตอนตื่นนอนเลยซะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังอยู่อุบลนี่แหละ
อันอันนี้สิบหามันหลายโพดธรรมดาสิบสาม
พากันไป อืม
สิบสอง สิบสองสิบสาม
นั่งรอท่ารถมารับเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปดนเลย
เอานม
น่าจะมาทันตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่
ภาษาจีนอันนี้ นมเกาหลีเป็นญี่ปุ่น
ห้าโมงปลายซาวนาทีเนาะ
อันนี้อเมริกา
อ่า
บอก
Ling จะมาเล่าสู่ฟัง เอ๊ะ <laughs> เฮ็ดแต่เพื่อนในเมืองนะ
ไปแต่ถ้า
บ่นะเพิ่นอัดคลิปวิดีโอเฉยๆอ่า ที่แรกเนาะว่าสิได้เกิดลูกเนาะแต่สุดท้ายก็บ่ได้เกิด เพราะว่าปากมดลูกเปิดเซนหนึ่งเนาะ ก็หมอให้เมือนอนพักผ่อนอยู่บ้านก่อนบ่ทันได้ให้เกิดเทื่อ ก็เลยว่าสิพากันกลับ ผู้ทำอิฐว่าสิได้เกิดแล้วเพิ่นก็เมือปะเลยผู้พามาเมือก่อน เพิ่นสิฟ้าวไปแวะโลตัสเพิ่นว่า แต่บัดนี้สุดท้ายก็พากันตัดสินใจค่าห้องค่าเช่าหยังก็จ่ายเบิดแล้ว ก็สิเมือก่อนเนาะ เมือ <laughs>
จ้างได้หลานอันนี้
อ้าวอะหยังแม่เฒ่า <laughs> ก็เมือก่อน มาพักผ่อนอยู่บ้าน ตอนนี้ก็รอท่ารถ
แม่บ่รถบ่ทันมากัน
รถที่จะเหมาเช่าเขาเจ้ามารับเนาะ
โอ้จังน้อยก็โทรมา
ท่าเขามา มารับ
เนี่ย
ห้าสิบเอ็ด
Ling ก็บ่ได้กลับบ้านซ้ำเนาะ เพราะว่ามันค่ำแรง ย้านบ่ทันหลาน ก็เลยว่านอนอยู่ที่อุบลอีกคืนเนาะ มื้ออื่นเช้าจึ่งค่อยกลับ ก็เลยมาชมวิวกินอาหารอยู่ที่ร้านจอนนี่มือปราบเนาะกับพี่ ก่อนเกิดมากินอาหารแซ่บแซ่บ
อ่าผัดไทยเอา เอาไปแล้วเจ้าของร้านไปแล้ว
ขายอยู่บ้านพักห้าโมงเขาคือเก่านี่เด้อ
วิวห้อง อืมมีโทรทัศน์
สิบเอ็ดโมงฮอด
มีตู้ บ่มีเจ็บท้องจักดี
บ่ บ่มีเจ็บท้องเขาก็บ่ให้เสพเลยเว้ย
อันนี้กินซูชิพ่อแม่พี่น้องหน้าตาประมาณนี้ ตอนเช้า แม่จะเพิ่นกินข้าวแข็งไหม นี่ซู
แต่เดี๋ยวกูเพิ่นบ่กินเขานี่เขานี่มันเป็นป้า
ซูชิ มันอ่อนอยู่บ่ฮะ
มันก็ตำกินแหละ
แข็งอยู่เนาะ
บ่กิน
บ่ใส่หยังใส่หยัง
เขาห่อสลายซื่อๆกับปลาแหม นี่
บ่มีวาซาบิเว้ย
สิมึงติ
อืม
อือโอ้ก็บ่สิมันจะสิฮู้จะบอกว่ามันแซ่บ
เขาก็มีส้อมให้ อันนี้ซื้อแต่อยู่พุ่นนะนี่
มีปลาเขาห่อมีปลา
ซื้อแต่อยู่บ่อนนั่นเซเว่นแต่บ่อนใส่น้ำมันรถทางเข้ามาพู้น กิน
อยากกินอันนี้ได้กินกบก่อน
ข้าวนี่ก็จะแข็งแล้วแหละ
แข็งแล้วบ่
ไม่ยัง
แข็ง
แค่นั้นบ่ได้อุ่นมัน
อืมบ่ได้ซีอิ๊ว
แม่นซะบ่
อืมมันไม่ใช่อิ๊ว
บ้าน
อืมอืม
บ้านเฮาน่ะก็สิมีกิน
ใช่ อืม
บ่มีกินไปนำโล
อิ่มแล้วนะจังน้อยจังกิน บ่ ขึ้นแล้วนี่ กินกุ้งกินหอยมันขึ้น
เป็นจั่งใดเป็น
เลยบอกเลย อยากให้รัฐบาลคิดให้รอบคอบในเรื่องของการจะปรับค่าแรง เราอยากจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเพราะว่ายุคแต่
เสียง
เอาอย่างนี้อย่างร้านเนี้ยเขาบอกเลย จะได้ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ สัปดาห์นี้แน่นอนก่อนจะเสนอคอรอมอภายในเดือนพฤศจิกายน
กินได้เนาะ
อืมนะฮะอ่ะทีนี้อีก
ถือผู้ดีถือบ่อนดีก็ดีว่าสิซะ บ่อนบ่ดีก็เมื่อคืน
อ่ามานั่งรอคิว
ง่ายนี่จากเอาเนาะ
เขาขายดีเด้ มากินโอซิเน่
น่ากินมากแล้ว
น่ากินของแท้แพงก็มากินได้ เขาไม่จะ เช็คบิลก็สิไปโพ่ซะนี่ <laughs> นักเรียน
ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท
อ่าหนึ่งพันสามร้อยอ่ะ จับต่อจ้ะ ไรเงินค่าเขานี่
อ่ะให้เราใส่กล่องให้ เดี๋ยวมาเอาค่ะ
อืม
เอาตังค์ทอนมาให้ค่ะ
เราต้องไปคิดจนมันออกเฮ็ดนี่
อ้าว
จนมันออกเฮ็ดก็มาสะสมหลาย จนออกเฮ็ดเบิดเลยหลายอันเลยเนี่ย
มันเป็นจังไดมันจะ
ไอ้ดีฝากซื้อมี
โอ้
มันเป็นจังไดจ๊ะวะ
สิเป็นอิหยังบ่วะ อ้าวแล้วแล้วบ่
โบ entertain เลยจ้ะแล้วแล้วโอ้นี่นี่นี่มันออกแบบใหม่นี่รุ่นเก่านี่
ออกแบบไม่
โอ้แม่นตัวนี้สองบาทนะนี่ เหรียญแบบสองบาทแม่นเพิ่นหยุดของข่อยละบ่เนี่ย
พ่อหนา
ให้ผู้ทายก็โอ้ยทายก็บ่เป็นสังเกต
บ่จักขายดอกอ้าวมัน
โอ้เฮียเฮีย นี่อ่ะไปซื้อมีใบๆพุ่นล่ะมีใบๆอยู่ฝั่งนี้ มีใบๆอยู่ฝั่งนี้แซ่บกว่าอยู่ฝั่งลาวพุ่นล่ะเพิ่นก็เลยฝากมาซื้อมีใบๆ
โอ้เอ้
<laughs>
อร่อยกว่าฝั่งลาว
เอ้ยอี Ling อ้าว
มันจะเพื่อลง YouTube เขาเห็นทั่วประเทศลาวเลยมันจะเออเห็นทั่วโลกเลยเนี่ย
เออ
เอ้ายังบ่เชื่ออีก
อ้าวก็แม่นแต่ว่า
อันนี้นี่มันจะเพิ่น
อันนี้
บ่ได้หยอก อ่าเขาเห็นทั่วลูกแล้วอยู่อเมริกาแล้วมีบ่ลูกหลานอยู่อเมริกา
บ่ อยากได้ก็บ่มีดอก โอ้ย
อย่ามามีลูกหลานอยู่อเมริกาเพราะให้เขาเห็นแม่แต่เพิ่นยิ้มอีกแน่
นี่ ยิ้มแล้วหัวดังๆนี่นะ
อืม อื ม
เออ
อืม มัก แทกความดันของฟรี ผ่านไป ยังถ่าอยู่ห้องคลอดเกียมคลอดอยู่
วันนี้เขานุ่งเสื้อสีนี้เบิดทุกคน
ยังถ่าคลอด
วันอันนี้วันพุธมื้อนี้เนาะ
เออก็ก็สิมีวันเขาแหละ
วันนี้วันพุธ
ตอนนี้ก็รออยู่ห้องคลอดอยู่กำลังคลอดอยู่ เตรียมบ่รู้ว่าสิได้คลอดจักโมง ก็ เป็นอาหารที่ว่า อ่าสั่งแต่ข้าวกินแต่เพลพู้นเนาะมันเหลือผัดไทย ลืมขอหมักพริกผงเขาใส่เผ็ดเผ็ด จึงสิแซ่บ แล้วก็มี ซอสที่ว่า หลานเพิ่นกินกับขนมแล้วมันเหลือ Ling สิเอามาใส่ให้มันมีความเผ็ดหน่อยหนึ่ง ก็กินกับอันนี้ซื้อแต่อยู่เซเว่นพู้นเนาะ บ่มักผัดไทย <laughs> แบบว่ามันหวานหลาย แต่ว่า Ling มักกินหวาน Ling ยังรู้สึกว่ามันหวาน ผัดไทยร้านจอนนี่ไหนนี่จัก มันเหลือ <laughs> เป็นเมนูที่แบบว่ามันเหลือ
อืม
เลยเอามากินต่อ อาสิชิม
กินแต่ที่ใดมันกิน
เสียดายมันซื้อเพิ่นก็แม่นสิได้ถูกๆลืมขอหมักพริกผงเขา
แก่
คันใส่หมักพริกผงนี่น่าจะแซ่บกว่านี้
แค่มันหยอกซ้ำกัน
เอาซอสอันนี้มาใส่แฮ่งหวาน ว่า เพราะมันมีความเผ็ดหน่อยหนึ่ง
อืม เอาบ่ถอกินกับถอ
เด้ข้อยมีมีส้อมนะส้อมไข่ในกล่องมี
นั่นนะอันนี้ น้ำนี่
อืม
กินหรอกเนาะ
บ่กินดอก
อืม
ตอน ตอนนี้พากันมานอนอยู่บ้านพักเพราะว่า
อืม
อืม
บัดพักสำห้องของห้องหมอนี่
บ้านพักสำรองของโรงหมอเพราะว่า
ห้องหมอ
บ่ทันได้เกิดเอิกบ่ทันได้เกิดเพราะว่า มดลูกเพิ่นเราก็เปิดได้อยู่สามเซนหมอว่าน่าจะเป็นเป็นช่วงมื้ออื่นเช้า
อืม
ให้ญาติมานอนพักผ่อนก่อนก็เลยพากันมานอนพักผ่อน มีหยัง พยาบาลเพิ่นสิโทรใส่คันว่าคลอดแล้ว ก็เลยว่ามานอนพักผ่อน น่าจะแม่นมื้ออื่น คิดว่าคันว่ามื้ออื่น คลอดแล้วก็สิพากันเข้าไปนอนอยู่ในโรงบาลนำกันแหละเพราะว่าบ้านพักเราก็สิบ่ได้พัก ก็เลยประหยัดไปเติบหลาย
ว่าหาร้อย
<laughs> เพราะว่า คืนหนึ่งห้าร้อยเนาะพักอยู่นี่
อืม
เงินบ้านเราคือคุมื้อนี้มันก็สามแสนสามแสนปลายแหละ
อืมตะกี้หัน
แต่กี้นั่นฮ้วยพอนอนพอฟังอยู่ดอกแต่กี้แม่น
แต่สองร้อย ตะกี้สองร้อย
แต่กี้สองร้อยบัดนี้เพิ่นปรับขึ้นห้าร้อยบ่
ปีสองพัน
คืนหนึ่งห้าร้อยบาทขนาดเนาะ แต่กี้มีแต่สองร้อยบาทหนึ่ง
อืม อี นอน ก็เจ้าเกียรติ
ตอนปีสองพันสิบเก้าเนาะ
อืมตอนจะมาลีเกิด
ตอนมะลิเกิด อัน Ling สิเล่าเนาะ Ling มาอุบลเที่ยวนี้เที่ยวที่ เที่ยวที่สองตอนตอนมาอาทิตย์แล้วค่ะ Ling พาในถ่ายคลิปแต่ว่าก็สิค่อยๆตัดลงเนาะเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา ที่แรกหันว่าสิได้เกิดมาฮอดปึ๊บก็มานอนอยู่พักอยู่หม้องนี้คือกันเทื่อหนึ่ง บัดนี้หมอว่า ให้เมือแต่ว่าพี่ญาติที่ว่าเพิ่นเพิ่นมามาส่งอะเพิ่นเมือปะแล้วก็เลยพากันนอนต่อคืนหนึ่งบัดนี้ก็มาจอบอีก
อืม
รอบนี้เนาะหมอก็เลยว่าอืมต้องได้เกิดแน่นอน <laughs> ก็เลยได้มา เพิ่นเคยเกิดอยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นเป็น อ่าเลือดเพิ่นมาขาดเนาะ
อืม
เลือดเพิ่นมันขาดก็เลยว่ามาใส่เลือดจางบัดนี้เพิ่นก็เลยติดตามกับหมอสัตว์อยู่อ่าทางอุบล
เลือดจาง อืม
คลอดลูกบ่ทันมีเพิ่นก็ ฝากท้องอยู่นี่ลูกที่สองก็อยู่นี่คือกันเนาะ
เกิดอยู่นี่
เสียดาย ผัดไทยเราบ่มีบักพริกคันมีบักพริกนี่โอ้แซ่บ ยังเหลือกุ้งตัวหนึ่ง รสชาติผัดไทยเนี่ย เพิ่นอยากเฮ็ดเป็นเอกลักษณ์ก็คือ ให้มีความขิวของไหม้หม้อหั้นนะแต่ Ling บ่ค่อยมักปานใดความขิวของไหม้หม้อ มันกินแล้วมันติดในหลอดอาหารหลอดลมนะเวลาเอื้อกมามันมีกลิ่นนะบ่ค่อยมัก
แล้วก็ หลอดลม